ตอนนี้นะคะ พากันเดินเข้ามา ในอาสมปู่นะคะ อืม อ่า อันนี้เป็นหน้าผานะคะ นี่เป็นหน้าผา อันนี้พี่บุญช่วยค่ะ ศิษย์เอกสนิทของปู่นะคะ อืม ค่ะ อันนี้เรามาถึงที่ปู่แล้วนะคะ อาสมของปู่
ถุงนั่นได้อะไร ปูนอ่ะ
ไม่พลาดนะครับ อย่าลืมด้วยครับ เดี๋ยว
ค่ะ
ลุกปุ๊บ
เออ
<laughs> เข้ามาเลยครับ เข้ามาเลย
ใช้กี่ดอก
เอาเก้าดอกครับ
ปู่เป็นไงมั่งคะ มาอยู่อาสม อืม อ่าน้องนีพาพี่ยุกินะคะ อ่าได้มา หาปู่นะคะ อยู่ที่ อาสมปู่นะคะ ได้อยู่ ตรงถ้ำนะคะนี่ ถ้ำของปู่ ที่ปู่ได้มาปฏิบัติ ธรรมค่ะ นั่งกรรมฐานนะคะ
ดีค่ะ
ค่ะ ดีค่ะ อันนี้พี่ยูกินะคะ มาจากกรุงเทพเลยนะคะ อ่ามาด้วยความศรัทธานะคะศรัทธาในตัวปู่นะคะ กับคณะทีมงาน พี่ยูกิอธิษฐานว่าไงคะเนี่ย ขอสามตัวตรงๆเหรอคะงวดนี้
ขอให้สุขภาพแข็งแรงสามตัวตรงๆ
ค่ะ
จะได้มีเงินช่วยบริวาร บริวารกำลังลำบากกัน
ค่ะ
หนูอันนี้หนูถือขึ้นเอง
ไม่หมากไม่ได้เอาลงจากรถ
ไม่ใช่พวกดอกไม้อ่ะ
ก็นั่นแหละ มันอยู่ในรถนั่นแหละ
เดี๋ยวเวลาออกไปค่อยดูใหม่
เออเวลาเขาไปส่งเนาะ
เขาฝากลุงมาใช่
ซื้อส้มมาด้วยมะพร้าวด้วย เอามะพร้าวมีแค่นี้เหรอ
อืมพี่เอกกำลังแบ่งมา
ซื้อมะพร้าวมาสองทลาย แต่น้ำเขาหอมจริงๆมะพร้าวน้ำหอม โอ้โหเขามาทำให้ดีเลยเนาะ
เดี๋ยวเข้าไปเอาใหม่ก็ได้ พักก่อน
เจลบ้องปูน
กันยังครับ
อ๋อแสดงว่าอยู่ในรถเก๋งแน่
ยังไม่ได้ดู ไปดูไหมปูนเหรอครับ
น่าจะอยู่ในรถเก๋งเพราะตอนหิ้วขึ้นรถคันนี้มันไม่มี
ซื้อมาถุงเบ้อเร่อเลยปูนอ่ะ เพราะว่าปูนหมากพลูอยู่รวมกันเนี่ย ปู
ยังไง
ปูเจ้าเงินไปจากเราแล้วเนาะ
ไปแล้ว
อืม
อืม มันหนาว
ดีได้เยี่ยวใส่มือ ที่ตรงนี้เหมาะมากเลย
ลำบากไหมทางเข้า เอารถเก๋งมาติดอยู่ตรงนี้เลยเข้ามา
ไม่ได้
เข้า
ไม่ได้
เลย
ไป
อ๋อ
พี่บุญช่วยขับรถเก่งอะ รถปู่อะดิเก่งถึงนี่เลยอะ
เมื่อวานก็รถรถไอ้อะไรนะ
รถอาจารย์
ยาเชนมา
ราเชน
รถเก๋งขูดตามถนน ขูดหิน
เดี๋ยวเราไปจุดธูปด้วยนะ
อืมออกมาแล้วนะคะ อืม อันนี้คือซากแมวนะคะ ที่ไม่เน่าไม่เปื่อย แล้วก็อ่าเจ้าของก็ได้ทำการบายสีบูชานะคะ บูชานี่ค่ะ เป็นซากแมวนะคะ ที่มาติดอยู่ในโพรงใช่ไหมคะพี่บุญช่วย
ใช่หน่อยดิ
คือคือมันไม่ได้ติดในโพรงครับ มันจะนอนตายอยู่ในโพรง
อืม
แล้วมันจะไม่เน่าไม่เปื่อย มันจะเป็นอย่างนี้แหละ
จ้ะ
ตายมากี่ปีแล้วไม่รู้เนาะ
ก็ตัวนี้รู้สึกว่าห้าหกปีแล้วครับ
อืม
มันจะอยู่ในลักษณะนี้ครับ
จ้ะ
ก็เลยเจ้าของเขาก็โชคดีมาตลอด เขาโชคดีมาตลอด
อืม ได้ทั้งใต้ดินด้วย
ใต้ดินด้วยแล้วก็
ได้ทั้งลอตเตอรี่ด้วย
ขับลอตเตอรี่ด้วย
อืมนี่นะคะซากแมวนะคะ อ่า
รางวัลที่สองเขาก็เคยได้
โอ
ค้รับ
ค่ะ
แล้วก็ เลขท้ายสามตัวสองตัว เขาได้มาตลอดเขาเขาโชคดีมาตลอด อันนี้คือแมวป่าครับ
อืม
มันเป็นแมวป่า
อันนี้อันนี้แมวป่านะคะ
ครับผมครับ
จ้ะ
ครับ
ขอจับรูปหน่อยนะจะได้เฮง
ครับ
อ่า
เฮง
จ้ะ
ให้โชคดี
จ้ะ
ครับผมครับ
อันนี้คือถือว่าเป็นบุญตานะคะของใช่ค่ะ
บุญตาครับ ครับผม
ที่ได้มาเห็นนะคะ เป็นแมวป่า
ครับ ครับ
แล้วก็เป็นแมวนำโชคให้แก่เจ้าของสวนยางนะคะ ได้อ่าลอตเตอรี่นะคะ ถูกลอตเตอรี่รางวัลที่สองที่สี่ใช่ไหมคะ แล้วก็สามตัวหน้าสามตัวหลังนะคะ อ่า มันจะอยู่ในโพรงเนี่ยค่ะ อ่า อันนี้บายสีก็คือหมายถึงว่าเจ้าของสวนยางเนี่ยได้ทำการบูชานะคะ เป็นแมวนำโชคนะคะ
ทางเขามันทางนู้น
ทางเข้าไปดูทางเข้ากัน
นี่ถือ อ่า ทีนี้เราไปเดินดูทางเข้านะคะ ว่าเป็นยังไง อ่า
ตั้งไว้แน่เลย
อืมเนาะ
ถล่มไหม
อันนี้อันนี้ อันนี้จับตั้งขึ้นมา
อืม
จับตั้ง อืม อ่ะ นี่เราจะตามพี่บุญช่วยนะคะ อ่า ศิษย์เอกสนิทของปู่นะคะ เราจะพาไปดูถ้ำ นะคะ อันนี้ถือว่าเรามีบุญมากเลยนะคะ เนี่ยที่ได้มา ได้มาเห็นและได้มาเจอนะคะ
ทางเข้าได้
อันนี้จะขึ้นไปนะคะ แล้วจะมีต้นยาง
ไอ้นั่นเยอะมาก
คือสวนยางเนี่ยค่ะ
ไอ้
ยางอยู่กับ
เรียกอะไรนะ
โขดหินก็ใหญ่มากนะคะ เนี่ย เนี่ยค่ะ อันนี้เข้าไปแล้วนะคะ ขึ้นไป น้องนีก็มีบุญวาสนาวันนี้ได้มา
ค้างคาวเยอะได้
อืม
เข้าไป
นี่นะคะ
คิดว่าไม่เข้ามากกว่า
อ่า
เข้าไป
นี้
ชมชมนิดนึงก็ได้ครับ
ไม่กล้าเข้า
เป็นไปได้เอาไฟมา มันมืด
มันมืด
อืม
ครับ
นี่นะคะ โพรง โพรงถ้ำ อ่า
แล้วฝั่งนู้นเป็นอะไร
ทางนู้นก็เป็นพวกต้นอย่างนี้แหละครับสวนยางไปนู่น
สวนยาง
อืมโพรงถ้ำ
แต่นี้เป็นผาหิน
ครับเป็นผาหินตรงนี้
จะทะลุไปถึงซากแมวนะคะ ที่ ที่อยู่เมื่อกี้นะคะ อ่า เป็นซากแมว อ่ะ พี่ยูกิลงเข้าไปแล้วนะคะนี่ อ่าอยาก
อ๋อนี่ไง
เห็นความโชคดีนะคะ งวดนี้ปังๆสามตัวตรงๆนะคะ
เลย
นี่เห็นไหม
ถ่ายมาหน่อย
อันนี้ได้มาอยู่ตรงปากถ้ำนะคะ
อันนี้ไฟ
พอแล้ว
ข้างในก็จะเข้าไปก็ไปถึงโพรง
ก็เข้าได้อยู่นะ
อ่าที่ซากแมวนะคะ ซากแมวนำโชค แต่ว่ามันจะลึกแล้วมันจะมืด
มันจะลึกไปหน่อยมันมืด
ค่ะมันมองไม่เห็นนะคะ
ครับลึกมืด
นี่
ต้องไฟ
เดี๋ยว
อืม
ต้อง
วันนี้เอาสามตัวตรงๆก่อนเดี๋ยวจะเข้าไป
ตามตัวตรงๆวันนี้
ได้อยู่แล้วแหละ
มันจะเป็นทางเข้าไปนะคะ
ครับ
จ้าจ้า
อืม
เผื่อ
ช่วยช่วยกัน
ช่วยช่วย
ช่วยกัน
หมวยเลยเนาะ
กัดมวยจ้ะ
หนู บ้านมวยเองค่ะ
เก้าสองห้าเกิด
เนี่ยเขาจะเกิด
อืม
กัดเก้าห้าสองเจริญ
หนึ่งเก้าสอง
ค่ะ
เนี่ยเขาเนี่ย
นี่
ไก่สวยเหมือนกันนะ
ครับโชคดีเลย นี่ครับ
ขอบคุณค่ะ อ๋อพี่เอกได้อันนั้นเลยอ่ะใช่ มีอีกไหมแบบอันนั้นนะเลขนั้นอ่ะ
ไงคะ เลขรถไงหกหนึ่ง
เออ
หนึ่งห้า
นี่ไงหกหนึ่งห้า
บองลอตเตอรี่มูประมาณชนะเมื่อยบอง
ยัง
อ๋อ นี่ไงหกหนึ่งห้าลกตังปีปีหกหนึ่งจ้ะ
จะเคยยังเพลิงไหม
จ้ะ
หกหนึ่งจ้ะ
เคยยังเพลิงไหมระวังไหมปีหก
เตบองเลาะมูประมาณชนะเมื่อยลอตเตอรี่
ก็ปีหกหนึ่งอ่ะ
อืม
หกหนึ่งหกสองหกสาม
อันนี้พี่พี่เป็นเจ้าของสวนยางใช่ไหมคะ
จ้ะ
เอ่อสวนยางอ่าที่มีที่มีซากแมวป่านะคะอ่าเป็นยังไงพี่ ดวงดวงเป็นยังไงมั่งคะถามก่อน
ยังดีตลอดเลย
ยังดีตลอดจ้ะ
เออได้รางวัล
โชคดีตลอด
เอ่อได้รางวัลตัวไหนมั่งคะเนี่ย
เอารางวัลให้หน่อยสิ ตัวเองเลยแหละ
ก็
หยิบให้พี่หน่อย
เคยได้ที่สองแล้วก็ที่ห้าจ้ะนอกนั้นก็สามตัวสองตัว
โอ้
อ่ะ
โอ
ได้เรื่อย
หยิบหยิบให้พี่หน่อย
้ งวดงวดติดกันไหมคะเนี่ย
ก็ระยะจากหกหนึ่งมาถึงตอนเนี้ยจ้ะ
โอ
ก็มาเรื่อย
้ แสดงว่าเข้าทุกทุกงวดเลย
ได้ตลอด
ๆจ้ะก็
จ้ะโอ้แสดงว่าพี่ดวงดีมากเลย
ก็ไม่ค่อยแต่ว่า
อืมจ้ะ
เออจับก็คือครับ
อ่ะจับให้หน่อย
ลงไปเข้าไป
ก็จับก็เลขคล้ายๆกันละจ้ะเลขตอน
เอามาห้าใบ
อืม
นี้
อ่า อยากได้อยากจับใบใบไหนอ่ะจับมา
อ่ะบองบองชอบเลขหน้าบองชอบเลขหน้าบองจับมือ นะคะให้พี่อ่ามาดูนะคะ
ก็ ชอบอันนี้สั้นนะยวนสั้น
แล้วแต่ตัวเองชอบอันไหนก็เอามา
เออ
จ้ะ
อ่า
เดี๋ยวเก็บบ้านดับแล้ว
เอากี่ใบคะ
เอาห้าใบ
ห้าใบเนาะ
เอาเลขเหมือนเหมือนกันไหมเนี่ย
เอาเหมือนกันเลยเนาะงั้น
เออ เอาเหมือนกันเลย จะได้แจกกัน คนละใบละใบ
จ้า ได้ค่ะ
อืม
คนละคนละ
นี่นะคะอ่าพี่
คนละหกล้านหกล้านเอา
ท้าย
คนละหก
ไป
ท้ายตัวนี้ไป
ล้านหกล้าน
พี่เอ่อเจ้าของ
เลยเนาะ
ใช่
สวนยางนะคะเนี่ยได้เสี่ยงโชคให้พี่ยุกินะคะเนี่ยอ่ามาดูสินะคะว่ามีเลขอะไรมั่ง
เหมือนกันไหม
ก็ตัวนี้จะเหมือนแต่อันนี้ไม่เหมือนค่ะ
เออ
อืมมีเลขอะไรมั่งค่ะ
อ้าว ให้รางวัลที่หนึ่ง
โอ้ยขอบคุณค่ะโอ้นี่ค่ะ ได้แจกดวงเฮงๆมันๆปังๆ
พี่
พี่บุญช่วยค่ะ
พี่บุญช่วย
โอ้
อันนั้นมามา
โอ้ครับผม
ดวงเป็นมหาเศรษฐีด้วยกันค่ะสา
ครับผมโอ้เศรษฐีด้วยกันครับ
ธุ
ได้วัน
สาธุ
สาธุสาธุ
นั้นหยิบลอตเตอรี่
สาธุ
สาธุ
อ่ะเอาไป
ไป
อู้ได้เลขที่ชอบเลย
อืมค่ะ อ
โน
ื
อ่ะไป
ม ไม่น่าเชื่อนะ
ได้เลข
หนึ่งสอง
คะนี่
สาม สี่ ห้าใบนะ
นี่นะคะ
อันนี้ห้าใบ
อืม
ห้าใบเลขนี้ อ่ะแล้วก็นับ
อันนี้สอง อันนี้สองใบครับ
อันนี้ห้าใบละ แล้วก็อันนี้อีกเท่าไหร่
อันนี้พี่พี่เขาได้หยิบให้นะคะ อืมเป็นเลขตัวนี้นะคะ เลขสวยมากไม่น่าเชื่อนะคะ
รถจากหลวงปู่แต้มยังไง
เออมีเต็มเลยเอง
อืม
ปิงปิงเลย
สามเอาอีก
นี่ค่ะอืม
ของผมสองใบ
อ้าววันนี้ของพี่เอกได้แบงค์ใหม่แล้วเหรอได้ใช้แบงค์ใหม่แล้วเหรอ
นี่นะคะ
ใบใหม่
เก็บไว้เป็นขวัญถุงนะคะแบงค์ใหม่เพิ่งได้เป็นวันแรกวันนี้จะเก็บไว้เลย
<laughs> เออ
นี่พี่พี่ฤทัยนะคะพี่ฤทัยนี่เจ้าของสวนยางนะคะประมาณกี่ไร่นะคะพี่ของพี่
มันสิบสามได้เก้างาน
สิบสามไร่นะคะอ่าทีนี้ให้พี่พาพาไปดูหน่อยนะคะพาไปดูอ่าที่ตรงซากแมวนะคะ ซากแมวป่า
ข้างในมันจะ
ค่ะมาเลยค่ะพี่เดินไปเลยค่ะ
โดยจำจีสันปรำเปื้อน
อู้ปรำเปิ้น
ឬអូយ ប្រាំពាន់ឬមក យកណា ក៏បាន
อ่าเรือโต
จ้าเดี๋ยวไปขอปูก่อนแป๊บหนึ่งอะ
เรือเลย เดี๋ยวเอาขอปูไปขอปูก่อนอ่านี่นะคะไปขอปูก่อนนะคะ
ให้จับไม่ได้เนาะ
เออนี่นะคะ นี่นะคะพี่ฤทัยนะคะ เจ้าของสวนยางนี่นะคะ ที่เป็นซากแมวป่านะคะ วันนี้น้องนีก็ได้มาอ่าปู่มาบำเพ็ญและปฏิบัติอยู่ที่เขาเรียกอะไรนะคะพี่ตรงนี้ ตรงนี้เขาเรียกว่า
ตรงนี้ ไม่รู้ตรงนี้เขาเรียกอะไรอะจ๊ะแต่ว่าเพิ่งรู้ว่าเป็นอะไรนะลงลวงแก๊บ
อ๋อลวงแก๊บภาษาเขมรใช่ไหมคะ
จ้ะ
คือถ้าตรงนี้เขาเรียกว่าอะไรเป็นภูมิกบไหมใช่ภูมิกบใช่ไหม
สงสัย
อ่าถ้าภาษาเขมรเขาเรียกว่าลวงแก๊บจ้ะอ่าโอเคค่ะ
จ้ะ ก็เพิ่งรู้
อันนี้จ้ะนี่นะคะ เจ้าของสวนยางที่พี่บอกว่าอ่าถูกลอตเตอรี่